สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราจะพบว่าบางครั้งพระเจ้าไม่ได้ช่วยเราแก้ปัญหาทันที แต่ทรงช่วยด้วยการเตือนล่วงหน้า และเรียกให้เราเชื่อฟังทันทีนะครับ แม้จะยังไม่เห็นผลลัพธ์ตรงหน้า พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ1-6 พาเรากลับไปพบหญิงชาวชูเนม ที่มีความเชื่อที่แข็งแรงมาก ที่เอลีชาเคยอธิษฐานให้เธอมีลูก และขอพระเจ้าทรงชุบชีวิตลูกชายของเธอกลับคืนมา และครั้งนี้ครับ พระเจ้าทรงเตือนเธออีกครั้งผ่านเอลีชาว่าให้เธอและครอบครัวย้ายไปอยู่ที่อื่น เพราะจะมีการกันดารอาหารที่แผ่นดินนี้ถึง7ปี พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่คำสั่งที่ง่ายเลย เพราะการต้องออกไปหมายถึงการที่ต้องทิ้งทุกอย่างที่มีครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากคำเตือนนี้ ในพระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ2 หญิงคนนั้นก็ลุกขึ้นทำตามถ้อยคำของคนของพระเจ้า นางกับครอบครัวไปอยู่ในแผ่นดินฟิลิสเตีย7ปี พี่น้องครับ เธอไม่ได้ขอเหตุผลเพิ่ม หรือไม่ได้รอให้เห็นว่าการกันดารอาหารจะมาจริงไหม เธอเลือกเชื่อฟังทันที เธอไปอาศัยอยู่ในฟิลิสเตีย7ปี เมื่อครบกำหนดเวลาเธอก็กลับมาครับ สิ่งที่เธอต้องทำคือไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อขอบ้านและที่ดินคืน พี่น้องครับ ตรงนี้มีเรื่องราวที่ดูจะเป็นไปไม่ได้ ที่จะเหมือนบังเอิญ แต่ไม่บังเอิญครับ เพราะทุกอย่างอยู่ในกำหนดการของพระเจ้า พระราชาทรงเรียกคนใช้ของเอลีชามาถามถึงสิ่งที่พระเจ้าใช้เอลีชาทำนะครับ พระธรรม2 พงศ์กษัตริย์บทที่8ข้อ5 เมื่อเขากำลังทูลกษัตริย์เรื่องที่เอลีชาชุบชีวิตคนตาย นี่แน่ผู้หญิงคนที่ท่านได้ชุบชีวิตบุตรของนางได้มาร้องอุทธรณ์ต่อพระราชาเพื่อขอบ้านและที่ดินของนางคืน และเกอาซีทูลว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท นี่เป็นหญิงคนนั้นและนี่เป็นบุตรของนางที่เอลีชาได้ชุบชีวิต พี่น้องครับ พระเจ้าไม่เพียงรักษาชีวิตของเธอในยามกันดารอาหาร แต่ยังจัดเตรียมเวลาที่เหมาะเจาะในการจัดเตรียมทุกอย่างที่เธอเคยเสียไปคืนให้เธออย่างน่าอัศจรรย์ ในข้อ6นะครับเป็นคำสั่งว่าจงจัดการคืนทุกสิ่งที่เป็นของนาง พร้อมกับพืชผลทั้งหมดของนางนั้น ตั้งแต่วันที่นางออกไปจากแผ่นดินมาจนถึงเวลานี้ พี่น้องครับนี่คือบทเรียนที่เราต้องเรียนรู้และทำตามนะครับ การเชื่อฟังพระเจ้านั้นอาจจะดูว่ามันจะดีได้อย่างไร แต่การเชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดใจนั้นไม่มีทางสูญเปล่าเลยครับ เพราะพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของเราทั้งหมด นี่ไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ปราศจากความยากลำบาก แต่หมายถึงพระเจ้าทรงรับผิดชอบปลายทางชีวิตของเราแน่นอนครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ5จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้า และอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเอง พี่น้องครับ เราบางคนอาจจะกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องลุกขึ้นและออกไป อาจจะตัดสินใจยากที่จะเชื่อฟังพระเจ้า ในเวลาที่เรายังไม่เห็นปลายทาง แต่ขอให้เรื่องราวนี้เป็นกำลังใจหนุนใจเราว่า เราต้องเชื่อฟังทันที และวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจ พระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเราได้ครบถ้วนเสมอ เชื่อฟังและวางใจในวันนี้ อนาคตของเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าแน่นอนครับ พี่น้องครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้จัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนที่รักพระองค์และสรรเสริญพระองค์เพราะพระองค์ทรงสัพพัญญูพระองค์ทรงรอบรู้ทุกอย่าง พระองค์ทรงรู้และเข้าใจเราพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างล่วงหน้าขอทรงโปรดนำให้เราจะเชื่อฟังพระองค์แม้เราจะไม่เข้าใจอะไรเลยแต่จะเชื่อฟังพระองค์ด้วยสุดใจและรู้ว่าปลายทางนั้นจะดีแน่นอน ขอทรงโปรดเมตตาด้วยที่เราจะกล้าหาญที่จะลุกขึ้นออกไปเชื่อฟังทำตามคำสั่งของพระองค์ขอทรงโปรดนำที่หัวใจของเราจะไม่กลัวแต่เราจะมั่นใจว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงซื่อสัตย์จะทรงเลี้ยงดูและดูแลเราเสมอขอทรงโปรดเมตตาเราด้วยพระเจ้าค่ะอธิษฐานทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกับพระธรรมนำชีวิตโดยผมวุฒิ วงศ์สรรเสริญครับ